สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จุรินทร์เคาะงบกองทุนช่วยเหลือเกษตรกร 2,500 ล้านเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรครั้งที่ 1/2564 ครั้งที่ 250 ผ่านระบบซูมวันนี้ 20 สิงหาคม ณ ห้องกิติยากรวรลักษณ์ชั้น 4 สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์โดยมีนายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในและนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วยนางสาวรัชดากล่าวว่ารองนายกจุรินทร์ได้ให้นโยบายการดูแลเกษตรกรภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ที่ต้องเป็นไปอย่างครอบคลุมเข้าถึงปัญหาอย่างรวดเร็วและดูแลอย่างเป็นธรรมโดยในปีงบประมาณ 2564 นับตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 15 กรกฎาคม 2564 กองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้จัดสรรงบประมาณไปแล้ว 2,100 ล้านบาทในการดูแลเกษตรกรในกลุ่มสินค้าผลไม้ไข่ไก่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังปาล์มน้ำมันพืชหัวพริกข้าวเหนียวปศุสัตว์ประมงเป็นการช่วยเหลือผ่านการเพิ่มช่องทางกระจายสินค้าออกนอกแหล่งผลิตผลักดันการส่งออกและชดเชยดอกเบี้ยเพื่อการชะลอการจำหน่ายโดยการเก็บสต็อกนางสาวรัชดากล่าวว่าสำหรับปีงบประมาณ 2565 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณกองทุนจำนวน 2,562 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือสินค้าเกษตร 10 กลุ่มสินค้าได้แก่ผลไม้พืชหัวพืชผักข้าวมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ประมงกล้วยไม้ผ่านมาตรการ 1. เพิ่มช่องทางระบายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิต 2. เสริมสภาพคล่องด้านเงินทุนชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อใช้ในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรเพื่อจำหน่ายหรือเก็บสต็อกไว้รอจำหน่าย 3. สร้างการรับรู้เพื่อเพิ่มการบริโภคกระตุ้นการบริโภค 4. ผลักดันและบริหารจัดการส่งออกเพื่อลดอุปทานส่วนเกินในประเทศ 5. ส่งเสริมด้านปัจจัยการผลิตเพื่อพัฒนาคุณภาพปรับคุณภาพและด้านทุนการผลิตนอกจากนี้มีการกำหนดราคาเป้าหมายสินค้าเกษตรปี 2565 เพื่อกองทุนจะได้ใช้เป็นเกณฑ์ในการช่วยเหลือเกษตรกรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ